ลิงข้างบางชนีพระขวัญเจ้าเอ๋ยในป่านั้นหนาฝูงสัตว์ชุกชุมเนื้อแรดมหิงสาอีเก่งละมังคจสารตกมันหมูป่าสารพันเนื้อสมันกวางทรายปักษาปักสีทิฏฐิเขาแมวตาโตหน้าขยะแขยงร้องก้องพนาไพรพระขวัญเจ้าเอ๋ยเชิญมาพระขวัญมาเกรงกลัวสัตว์ป่ามันจะมาทำร้ายเชิญกลับออกมาจากซุกซอกผาคูหาเกาะเกวียนจากชนบทสาครสมุทรท่าน้ำลำธาร จากไร่จากนาจากป่าน้อยใหญ่พระขวัญเจ้าเอ๋ยเชิญมาพระขวัญมาหันคืนกลับมาจากห้วยจากหนองจากคลองจากบึงทะเลน้ำตะพังลำคลองจากน้ำลำชีลำโขงพระขวัญเจ้าเอ๋ยอย่าอยู่นั้นเลยเชิญมาสู่อยู่บ้านของเราอันสุขรื่นรมน่ากลัวน้ำล้วนมีฝูงปลามัจฉามัจโฉตัวเล็กตัวใหญ่ ดำผุดดำว่ายไล่กันไปมาเกรงมันจะมาหุบคาบเอาไปพระขวัญเจ้าเอ๋ยอย่าอยู่นั้นเลยเชิญกลับมาสู่ที่อยู่แห่งเรามาสเถิดมาพระขวัญเจ้าเอ๋ยเล็งแลดูสายน้ำใหญ่กว้างยาวรีเลี้ยวแลดูไป ไกลสุดสายตามีตะเคโลมาปลาฉลามมังกรพินทองมากมีร่อนเร่เวียนวนน้ำนั้นเคลื่อนระลอกกันโชกกระทบฟังหวาดเสียวพึงกลัวพระขวัญเจ้าเอ๋ยอย่าอยู่นั้นเลยพระขวัญเจ้าเองอลเวงหลงไหล เดี๋ยวเองจรไปเจอปีศาจทั้งหลายหลอกล่อลวงไปในป่าหิมพานต์ป่านั้นโสดมีสกุณานกนาสาลิกากิ่งโกลงแลโคถึกมฤคาแกล้วกลากกระนอง สิงสัตว์ทั้งพองอูฐลากาสอนครุฑนาคเสือสิงสัตว์ปูสัตว์ป่างูไพรโตใหญ่มาหึมาเท่าต้นตะโนดห้าวหาญรานรอนเห็นเดินเล่นจรไล่ตวัดรัดเอามีนกอินทรีหัสดินปักสี อัตถิลิงปักสามีนกทั้งอารักอารุกขพำนักเด่นดงพนาปีศาจทั้งหลายขโมดพรายมายาจิตใจคิดริษยาอุลามกทำเอาพระขวัญเจ้าเองอลเวงพึงกลัว ด้วยทุกแดนดินถิ่นที่เคยพำนักแลเคยหย่อนใจการเมื่อเป็นเด็กเคยเลี้ยงวัวควายตามทุ่งท้องนาราวป่าพงไพร พระขวัญเจ้าเอ่ยเชิญมาพระขวัญมาอย่าได้นั่งอยู่ณที่นั้นนั้นเลยเข้ามาสู่บ้านสู่เรือนที่เคยอยู่อู่ที่เคยนอนอู่ที่เคยจร สรึงคารทรัพย์สินจะมีได้ สงกาอันหนึ่งพระขวัญเจ้าเองและเบ่งเคยเล่นเมื่อคราเป็นเด็กเล่นวัวเล่นควายเล่นเกวียน เล่นระเตะ เตะเราเล่นระเตะไปเดิม เล่นม้าเล่นช้างเล่นสารพัดอย่างขี้ตมขี้ดินเจ้าอย่าได้ตรึกถึงเรื่องนั้นนั่นเลยพระขวัญเจ้าเอ่ยเร่งคืนกลับมาอย่าช้าอยู่เลยพ่อแม่ตกแต่งข้าวน้ำโภชนาเมี่ยงหมากรอท่าผ้าผ่อนแปรพัน เสื่อสาดผูกหมอนบรรจรครุกครันย้วนญาติทั้งนั้นเฝ้าแหนคอยอยู่พระขวัญเจ้าเอ่ยเชิญมาพระขวัญมา พระขวัญเจ้าเอ่ยปนั้นลำบากเดี๋ยวนี้คืนกลับมาเร็วพลันฉับไวพ่อแม่พี่น้องจับผูกแขนให้มิ่งขวัญหทัยสู่ตัวตนพ่อแม่อาศัยกับแก้วขวัญใจนะแก้วทุนหัว ให้เจ้าเข้ามาสู่เครือหาดของตัวฝูงญาติตัวทั่วจะได้พึ่งพามาเสถิดนะ ขวัญเจ้าเอ่ยพระแก้วขวัญ พระแก้วทองข้าพเจ้ากูร้องเรียกเชิญพระมิ่งขวัญมาเที่ยวไปกูไปตลอดสารทิศบุรพาอาคเนประจิมพายัพอุดรอีสานเบื้องต่ำเบื้องบนลุก ครบทุกทิศ ทุกสิบทิศเดชะถ้อยคำของข้านี้มีประสิทธิ์มิ่งขวัญแก้วจิตยินดีปรีดาเพราะมูลกันมา ตั้งสิบเก้ามิ่งขวัญบริบูรณ์ถ้วนครบปริปุณาพระขวัญเจ้ามาถึงเคหาห้องแก้วแล้วให้อยู่สวัสดีฝูงญาติโกและโหติกาต่างยินดีปรีดาต้อนรับมิ่งขวัญมาต่างก็สาธุการสุขะ สถาพร สาธุ บายอยู่เจริญแต่เนาะ
จ้า
เจริญโตแต่ก็เคลื่อนบายติด แต่น้องดักไม่วันใบชั่วโมงตัวก็อยู่ <laughs> มาโมไปชงายเนาะมาจากไกลเนาะ ก็เอาพอดีพอดี ยันตึกตึก ตึกมนสบาย รอยเอ่ยจะบ่าวจะสาวเด็
เอ๊ะหนักเตอร์ละโอ้ยจะเนาะเอา
ทำรวยได้บัดเจ็ดเจ็ดเจ็ดทำรวยเลย
กุลยงนุ อ๋อเนี่ย ตูด โอ้ อ๋อ เก่งเนาะ
อาจารย์ทำไมได้บัด สาธุสาธุเลยได้บังคมดะลือเกสารเจยครูบามาช่วยขยงพองอยสอดมอยคุมเนียพุทโธเบติธรรมโมเบไดสังโฆเบปรีเบมอเตวดาเปรีเอ็นเมตตาเปรียพรหมเรสาเนียงฟ้าเรสาหิงโคลนขยมเอ่ยบัดนี้ณเปรียพุทโธณเปรียพุทโธโมโคลนขยมเอ่ยรึงโดยแดสมเรเรียจะใสสำใดขยมเอ่ยโซโดรเตียเต็มประปิลจันพุทโธกงะเอเตพุทโธนะโมกังงะโอเมโซเสสำเลขยมเอ่ยโซโดยรีกันเนงอนาถยมเสรอย่างหลังโดยเปรียกุมารเนียงปรือเตียงสัจเนียงปรือเตียงเกษาเตเปรียกุมารเนียงจุยไอมนองอันเสรหรืออันใหญ่โตกันเนียงเปียนาไปรบไปรบเปปนเตอบันเจงครูมนสดจาริกาสออังจปาลินทองโมคงสุดโนลือเมื่อ เตอมันเสสเนมนนำไรเตือนเตียงสาใส่เกสาใส่ลงดองสมาตุนเตียงออกวิญญาณอุเมียสำเร็จตุ้ยอุเมียสำเร็จทงสำเร็จเตียงกามจาไรสไรกมม សម្រាប់អស់ក្រឡាបន្ទុំសម្រាប់ទាំងប្រពន្ធស្ដេចមន្ត្រីសម្រាប់ទាំងស្រីសៅកែខ្មែរយួនលាវចិនឥណ្ឌូថៃមកគៀកកើយរួមគ្នាជាមួយបងអ៊ីពុទាំងស្រូបអេហិធមៀងស្រូបអេហិសង្ឃៀងស្រូបស្រូបទាំងវិញ្ញាណដួងកែវកំណើតស្រូបទាំងរូបរត់មរោអញ្ជីគ្រូបាចេញប្រព្រេតុខាព្រាអើយដរដីអយចាប់ប្រយំជោគអញ្ជីគ្រូអេហិមាមាអកឆាយៈអេហិមាមាអកឆាហិមៀមៈអះហើយណោះ
ហើយ
មកហើយតទៅក៏ให้
ដៃ
ญาติญาติมาผูกแขนเนาะ បើមានភ្លេងប្រគំប្រគំចងដៃក៏បើភ្លេងប្រគំចងដៃเลยอ่ะ
อาจารย์จอง